สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะลองใช้ตัว X 39 นี้นะครับกับอาการคอตกหมอนนะครับ นอนกลิ้งผิดท่านะครับแล้วก็มีอาการเจ็บคอเนื่องจากคอตกหมอนนะฮะก็จริงๆแล้วนะครับ อาการปวดนะฮะอาการปวดผมน่าคิดว่าน่าคิดว่านะฮะมันน่าจะใช้ได้นะครับเ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทดลองกันว่าการแปะนะฮะแผ่น X 39 นะฮะจะช่วย ลดนะฮะอาการปวด จากอาการคอตกหมอนไหมนะครับนะฮะซึ่งอันนี้นะฮะเป็นเคสอีกเคสหนึ่งนะครับที่น่าทดลองนะฮะ ก็คือวิธีแปะนะครับเราจะแปะตรงที่นะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่น่าจะ ได้รับผลดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ระหว่าง ตรงนี้นะครับคือกระดูกคอกับกระดูกสันหลังเชื่อมต่อกันที่ข้อ ซี เจ็ด นะครับซึ่งเป็นจุดที่ จะเชื่อมต่อกับ การไหลเวียนนะครับของระบบประสาทนะครับที่จะเชื่อมมายังสมองนะฮะตรงนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดครับเราจะแปะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูว่า อาการคอตกหมอนนะครับที่มีอาการปวดเนี่ยฮะจะ ทุเลาลงไหมนะครับโอเคฮะเดี๋ยวผลลัพธ์นะมาดูกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ